สวัสดีครับ โค้ชเค Fitterminal dot com เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอหรือว่า Cardiovascular Exercise มีกี่รูปแบบและคาร์ดิโอแบบไหนที่จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและช่วยให้เราลดไขมันได้เร็วที่สุด เช่นรู้ไหมครับว่าการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอจะมีทั้งแบบความเข้มข้นปานกลางหรือว่า moderate intensity ที่จะเหนื่อยน้อยกว่า แต่ใช้เวลานานกว่า และคาร์ดิโอที่มีความเข้มข้นสูงหรือว่า high intensity cardio ที่จะยากกว่า แต่อาจจะใช้เวลาสั้นกว่าเป็นต้น ทีนี้คำถามคือคาร์ดิโอแบบไหนจะให้ผลลัพธ์ดีกว่า และเหมาะกับเรามากที่สุด วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับในการเล่นคาร์ดิโอเพื่อเพิ่มการเผาผลาญและลดไขมัน และจะมีทิปดีๆมาแนะนำเช่นเคย ตามมาเลยครับ แน่นอนครับว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งหรือการออกกำลังกายแบบออกแรงดัน จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีที่สุด และช่วยให้เรามีรูปร่างหรือว่า body composition ที่ลีนสมส่วนด้วย แต่ในการปั้นหุ่นในฝันให้เราภูมิใจนั้น เราไม่ควรโฟกัสไปที่การเล่นเวทเทรนนิ่งเพียงอย่างเดียว เพราะการออกกำลังกายแบบ aerobic training หรือการเล่นคาร์ดิโอจะเป็นการออกกำลังกายที่ดีกว่าสำหรับการสร้างความแข็งแรงให้กับปอดและหัวใจ แถมการเล่นคาร์ดิโอยังจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเราเผาผลาญพลังงานแคลอรี่มากขึ้น ไปพร้อมกับการเพิ่มอัตราการเผาผลาญที่มากขึ้น จากการเล่นเวทเทรนนิ่งอีกด้วย ซึ่งนี่ก็จะช่วยให้เรามีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น ช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ออกมากกว่าที่จะเอาเข้าไป หรือมี calorie deficit มากขึ้น และสามารถลดไขมันได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้รูปแบบการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอที่เราคุ้นเคยก็จะมีการเดินเร็ว การวิ่ง ปั่นจักรยาน กระโดดเชือก และว่ายน้ำเป็นต้น แต่คำถามคือ ถ้าเราอยากจะลดไขมันให้ได้ผลเร็วทันใจ เราควรจะออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเบาๆ และใช้เวลานานกว่า เช่น วิ่งโซน สอง ประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมง หรือเราควรเล่นคาร์ดิโอแบบ High Intensity Interval Training ที่จะมีความเข้มข้นหรือ Intensity ที่สูงกว่า แต่จะใช้เวลาสั้นกว่าเป็นต้น ดังนั้นคำถามคือระหว่าง High Intensity Cardio และ Low Intensity Cardio แบบไหนจะช่วยเราลดไขมันได้เร็วกว่า มีงานวิจัยที่ได้แบ่งผู้เข้าทดลองที่เป็นผู้หญิง ยี่สิบเจ็ด คนออกเป็น สอง กลุ่ม ซึ่งผู้เข้าทดลองทั้ง สอง กลุ่มจะกินอาหารวันละ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ และออกกำลังกายอาทิตย์ละ สาม วัน เป็นเวลา แปด อาทิตย์เท่ากัน ทีนี้กลุ่มที่ หนึ่ง จะเล่นคาร์ดิโอแบบ Low Intensity Exercise Program หรือมีความเข้มข้นต่ำกว่า นั่นคือพวกเขาจะปั่นจักรยาน ห้าสิบ นาที โดยใช้ความเร็วประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Maximal Oxygen Consumption หรือค่าออกซิเจนที่ร่างกายใช้ในช่วงที่ออกกำลังกายที่เหนื่อยที่สุด ที่จะเรียกสั้นๆว่า วี โอ ทู Max ในทางตรงกันข้าม กลุ่มที่ สอง จะออกกำลังกายแบบ High Intensity Exercise Program หรือจะปั่นจักรยานแค่ ยี่สิบห้า นาที แต่จะใช้ความเร็วสูงกว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ วี โอ ทู Max หลังจบการทดลองพบว่าผู้เข้าทดลองทั้ง สอง กลุ่ม สามารถลดน้ำหนักและลดไขมันได้ใกล้เคียงกัน หรือแทบไม่ต่างกันเลยครับ แต่กลุ่มที่ สอง ที่ออกกำลังกายหนักกว่าและใช้เวลาสั้นกว่า จะมีความฟิตมากกว่า และมีอัตราการใช้ออกซิเจนหรือค่า วี โอ ทู Max ที่ดีกว่าด้วย ต่อมามีงานวิจัยที่ทดลองเพื่อดูว่าการเล่นคาร์ดิโอแบบไหนจะช่วยลดไขมันได้มากกว่า โดยให้ผู้เข้าร่วมทดลองที่เป็นผู้หญิงออกกำลังกาย สี่ ครั้งต่อสัปดาห์เป็นเวลา สิบสอง อาทิตย์ ซึ่งกลุ่มที่ หนึ่ง จะออกกำลังกายบนลู่วิ่งโดยใช้ความเร็วประมาณ แปด สิบเปอร์เซ็นต์ ของ วี โอ ทู Max ส่วนกลุ่มที่ สอง จะใช้ความเร็วที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ระยะเวลาในการออกกำลังกายนะครับจะถูกปรับเพื่อให้ผู้เข้าทดลองทั้ง สอง กลุ่ม สามารถเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ได้เท่ากันนั่นคือ สามร้อย แคลอรี่ต่อครั้ง หลังจบการทดลองพบว่ากลุ่มที่ สอง จะลดน้ำหนักได้มากกว่าที่ สองจุดหก ปอนด์ แต่ผู้เข้าทดลองทั้ง สอง กลุ่มจะลดไขมันได้เท่ากันที่ ห้า ปอนด์ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้น้ำหนักลดลงที่แตกต่างกันนั่นก็คือ กลุ่มที่ หนึ่ง ที่ออกกำลังกายหนักกว่า จะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่ากลุ่มที่ สอง มากถึง สองจุดห้า ปอนด์นั่นเอง ซึ่งอย่างที่เรารู้ดีครับว่าการที่ร่างกายเรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น มันก็จะช่วยให้ร่างกายเราสามารถกักตุนไกลโคเจนได้มากขึ้น อาจจะช่วยให้ร่างกายเรามีอัตราการเผาผลาญระหว่างพักหรือว่า resting metabolic rate มากขึ้น และมีรูปร่างที่ลีนสมส่วน และลดไขมันได้ดีในระยะยาวเป็นต้น ทีนี้คาร์ดิโอแบบไหนจะเหมาะกับผู้หญิงที่ต้องการลดไขมันมากที่สุด บทสรุปจากงานวิจัย สอง ชิ้นที่เกริ่นไป เราก็น่าจะเห็นภาพตรงกันนะครับว่าถ้าการเล่นคาร์ดิโอช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ออกไป หรือว่ามี calorie expenditure เท่ากัน การลดน้ำหนักจะเหมือนกัน หรือว่ามีความแตกต่างน้อยมาก นั่นคือทั้งคาร์ดิโอแบบ low intensity และ high intensity จะให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกัน และเราจะสามารถเลือกเล่นคาร์ดิโอในแบบที่เหมาะสมกับเราได้ ทีนี้ความแตกต่างจะอยู่ตรงที่การเล่นคาร์ดิโอที่มีความเข้มข้นสูงกว่า ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงได้มากกว่า และเรายังอาจจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่าอีกด้วยครับ ดังนั้นนี่คือ สาม คำแนะนำในการเล่นคาร์ดิโอเพื่อลดไขมัน หนึ่งก็คือถ้าเรามีความฟิตมากพอ ไม่มีปัญหาสุขภาพ และอยากจะออกกำลังกายที่หนักๆ และใช้เวลาน้อยด้วย เราอาจจะเลือกเล่นคาร์ดิโอแบบ High Intensity เช่น HIIT เป็นต้น สอง ถ้าเรามีเวลาชอบออกกำลังกายแบบต่อเนื่องที่มีความเหนื่อยปานกลาง เราก็อาจจะเน้นไปที่การเล่นคาร์ดิโอที่มีความเข้มข้นต่ำหรือ Low Intensity Steady State Cardio เช่น การเดินเร็ว การวิ่งโซนสอง และปั่นจักรยานเป็นต้น สาม ถ้าเรามีความฟิตมากพอและมีเวลาด้วย เราก็ควรเริ่มเล่นคาร์ดิโอที่มี intensity สูงๆ และใช้เวลานานขึ้นดีกว่า ซึ่งนี่จะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่มากขึ้น เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่า และสามารถลดไขมันได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเองครับ เช่น นอกจากเราจะเดินเร็วปั่นจักรยานหรือเล่น High Intensity Interval Training แล้ว เราอาจจะเริ่มเล่นกีฬาที่เราชอบด้วย เช่นว่ายน้ำหรือตีเทนนิสเป็นต้นครับ คำถามที่สำคัญต่อมาคือ การโหมเล่นคาร์ดิโอและกินน้อยๆด้วย จะช่วยเราผอมเร็วขึ้นจริงไหม ประเด็นที่สำคัญคือถ้าเราเลือกออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอหนักๆ และใช้เวลานานด้วย เราจำเป็นจะต้องกินอาหารให้เพียงพอ หรือทั้งพลังงานแคลอรี่และสารอาหาร โดยเฉพาะโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตจะต้องไม่น้อยเกินไป เพราะเมื่อนักวิจัยได้เปรียบเทียบระหว่างการวิ่ง สี่สิบ นาที แปดสิบ นาที และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ในอัตราความเร็วที่ประมาณ ห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ วี โอ ทู Max เขาพบว่าการวิ่งที่ใช้เวลามากกว่า แปดสิบ นาที จะทำให้ร่างกายเราเริ่มมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น หรืออัตราส่วนของฮอร์โมนคอร์ติซอลจะสูงกว่ากลุ่ม Anabolic Hormones ที่มีส่วนช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อ ต่อมาการที่เรากินน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญหรือมี Calorie Deficit เพื่อลดไขมัน มันก็จะเข้าไปเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนเครียด หรือว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลมากขึ้นอยู่แล้ว และระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามปริมาณอาหารที่เราลดลง ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ออกกำลังกายก็ตามครับ ดังนั้นเราไม่ควรกินอาหารน้อยกว่าค่า Total Daily Energy Expenditure หรือค่า ที ดี อี มากเกินไป และเริ่มกินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น เพื่อให้ได้ Macronutrients นั่นคือโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันมากขึ้นก่อน ถ้าเรากินอาหารได้น้อยจริงๆ เราค่อยซื้ออาหารเสริมมาเป็นตัวช่วย เช่น โปรตีนพาวเดอร์ วิตามิน ดี สาม และวิตามินรวมเป็นต้นครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าการเล่นคาร์ดิโอจะมีทั้ง สอง แบบนั่นก็คือ low intensity cardio และ high intensity cardio ดังนั้นเราควรดูดีกว่าครับว่าเรามีเวลามากแค่ไหน ความฟิตของเราอยู่ระดับไหน และเราชอบคาร์ดิโอแบบไหนมากที่สุด เช่นถ้าเรามีความฟิตมากพอ และไม่อยากเสียเวลาไปกับการออกกำลังกาย เราอาจจะเลือกเล่น HIIT cardio แต่ถ้าเราเพิ่งเริ่มออกกำลังกาย และพอมีเวลา เราก็อาจจะเลือกออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง เช่นเราอาจจะเดินในตอนเช้าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเป็นต้น ตอนนี้เพื่อนๆออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอแบบไหนอยู่บ้างครับ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการ diet และการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ